ตาแล้วตอนนั้นน่ะปลูกบ้านน่ะปลูกอย่างนี้ป่ะหรืออยู่กันยังไงบ้าน
เมื่อก่อนนะ
ตอนตาเป็นเด็กอ่ะ
ก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอกมันก็ธรรมดา
เป็นแบบไหน
ยังไงเช่น
บ้านไม้แบบ
หรือขุดหลุมอยู่
มีตอนนี้ยังเหลือบ้านแบบนั้นยุคแรกๆที่ตาเป็นเด็กมีไหม
เมื่อก่อนก็เราก็ทำ
มาตามว่าในหมู่บ้านเราตอนนี้หรือว่าเราโกหกเนี่ยมีบ้านโบราณอยู่ไหมที่ยังเหลืออยู่ยุคนั้นเนี่ย
ไม่มีแล้ว
เราลูกหลานเปลี่ยนแปลงหมดแล้ว
เปลี่ยนแปลงหมดแล้ว
แล้วเราจะเห็นได้ที่ไหนตามีไหม
ไม่มีอ่ะ
แล้วตายังจำได้ไหม
ว่ารูปร่างเป็นแบบไหน
จำได้
ลองอธิบายให้ผมฟังหน่อยดิ
ก็เอา
สร้างด้วยอะไรเสาเป็นยังไงพื้นเป็นยังไงอ่ะ
ไม้ไผ่
แล้วก็ ไป ก็ป่าขดงอะไรเฉย ลำขนาดเนี้ยไม้อ่ะ สวยมากแต่เป็นไม้อะไรเราไม่รู้
ไม่รู้
แก่นดีหรือว่าแก่นไม่ดีสวยๆอย่างนี้ก็เอาเก้าต้นนะ
ตัดมาก่อน
เอา9 ต้น
เก้าต้นมาแล้วก็เอาไม้ขนาดแก่นเคยนะเอามาทำ ข้างบนน่ะคือแปร
อ่า อ่าอ่าอ่า ไม้กลมๆเหรอ
ใช่
ไม้กลมๆด้วย
แล้วก็เอาอันนี้ก็ไม้กลมๆข้างบนก็เอาไม้ป่องนะมาวางอย่างเงี้ยเราทำขื่อแปแล้วเฉยวางอย่างนี้
ตัดได้แค่นั้น
แล้วก็ คอในดงอ่ะที่เป็นผืนใหญ่ๆอ่ะเรามาสับเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วก็มาไผ่ แล้วก็
งง
มามุง
ต้นคอ
ต้นคอ
ที่เป็นไผ่
นั่นมุงมันอย่างเงี้ยมันจะมุงลง
อ้าวอยู่นี่เลยครับ
สวัสดีครับผม
แล้วก็ ทางข้างล่างก็เป็นฟาดนะไม้หก
เป็นฝ้า
ไม้ตังอะไรไม้สับสับสับ
อ่า ครับ
ได้ป่ะพี่
เฮ้ย
ดักปลาไหล
อืม
ได้ป่ะ
ก็คือ
เพิ่งดักไว้
แต่ไอ้ทางด้าน
กินไหมล่ะ
เออ
ข้างก็เป็นฟาดเหมือนกัน
อ่า
อะไรวัน
สับ
ตาตอนนั้นน่ะเวลาทำบ้านน่ะทำกี่คน
ก็ชาวบ้านก็ช่วยกัน
ช่วยกันอ่าอ่าอ่า
บ้านพ่อตาบ้านน้องบ้านหลานอะไรก็ช่วยกัน
อ่า
ให้เสกเป็นหลังๆ
ไม่มีตะปูนะช่วงนั้นเอาหวายเครือที่เราอยู่ตามป่ามาจัด
อ่า อ่า
แล้วเหลาแล้วก็
อ่า
เอาคือมาแปะแล้วก็คาดใส่กับหัวเสานั่นเฉย
อ๋อเอาไว้
ตาแล้วบ้านแบบนั้นอยู่ได้กี่ปีอ่ะ มันถึงจะ
พัง
พัง
ก็ประมาณ
แน่นานอยู่นะ
10 ปี
10 ปี
10 ปีแต่ก็ไป
ไม่
บางตัวก็ไปแล้วหักครอบแคบไปแล้ว
ไม่ใช่น้อยนะ10 ปีอ่ะ เออ ตา ถ้ามีช่างนะแล้วให้ตาพูดให้ช่างฟังแล้วให้มันทำตามที่ตาอยากได้
เหมือนยุคโบราณอ่ะ
ยุคตอนนี้ตาเป็นเด็กๆอ่ะ
ตาจำได้ไหม
ตาจำได้ไหมที่จะให้เขาทำให้อ่ะ
ได้ พ่อตานี่ก็ทำได้นะ
โอ้ตายังทำไหวเหรอ
โอ้ยทำได้
ตาผมถ้าจ้างตาทำอ่ะ
เดี๋ยว วันว่างๆนะตาไม่มีอะไรแล้วก็จะหาไม้มาทำเป็นตัวอย่างให้ดูให้เราได้พักร้อนตอนกลางวันนะ
อ่า
เอาข้อเอาอะไรมามุงสับฟาด
ตาเอา
ตั้ง
ตา
ไม่ต้องทำอยู่เล่นๆเลยทำจริงๆเลย
ทำจริงๆตา
นะ
ทำจริงๆเลย
ผมอยากเห็นตัวจริงๆตอนที่
เออ
บ้านหลังนั้นตาอยู่ตอนเด็กๆอ่ะ
มันก็
อยากได้เห็น
ขนของเยอะใช่ไหม
ผมอยากเห็นสิ่งที่ตาเห็นน่ะตอนนั้นน่ะที่ตาเป็นเด็กอ่ะ
ตอน พ่อตานี่ก็เกิดมา พอรู้ภาวะอย่างเนี้ย
ครับ
บางทีก็เป็นปืน ไม้แล้ว เลยอย่างเงี้ยนะสองคนอยู่ทางโน้นอยู่ทางนี้
อ่า
เรื่อยเรื่อยใหญ่
ไม้อยู่กลางอยู่เนี้ยคนอยู่นั้นอยู่นี่เลย
เรื่อยเรื่อย
อย่างเงี้ย
เรื่อยอ่า
ศอกหนึ่งไม้หน้าสามนั่นเคยมาหน้าสามนะเลยอย่างเงี้ยศอกหนึ่ง3 บาท
ตอกหนึ่ง3 บาทมาก่อน
12 ศอกทีเนี้ย
30 บาท
เป็นข้างบนสุดเลยที่ตีเราเอาคอใส่นะ
เอาเหมือนฝ้าคล้ายๆอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
กันตอน ไม่มีใครจ้างอย่างนี้หรอก
อารมณ์จะเป็นยังไงวะเต่าอารมณ์บ้านยุคนั้น
แล้วเสาตาฝังยังไง
ฝัง
ขุดเหรอ แล้วอุดทำไงให้มันแน่นน่ะ
ขุดลึกไหม
ขุดลงเอาเสาลงแล้วเราก็ขุดเอาดินที่เราขุดออกแล้วก็มาถม กำให้แน่น
อ๋อ
แค่นั้น อ๋อแล้วเดี๋ยว9 ต้นน่ะมันจะรัดกันเอง
อ่าอ่า
เอียงทางนี้ทางนี้ดึงไว้นี่นะผมก็รัดกันเอง
อ่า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  อ่า
เดี๋ยว
อ๋อแล้วก็เอาหวายผูก
อ่าอ่า
ตามหัวเสา แล้วก็ขึ้นแปขึ้นคือ
ใช่
ใส่จันทันเข้าไป
ใช่
แล้วเอาต้นคอมาพาดข้างบนซ้อนไม่ให้ฝนตกเข้าใส่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอเค
อ่าได้อารมณ์ไหม
เมื่อก่อนเราอยู่
วัสดุแบบนั้น
โอ้เย็นดีนะคือไม่ร้อนอย่างนี้
นี่ร้อนเหรอตา สมัยตาเป็นหนุ่มเย็นอยู่นี่เหรอ
ร้อนที่
โอ้โหนี่ร้อนเลย
กูใส่เสื้อกันหนาวตอนเนี้ย
เราเดินตามถนนลาดยางโอ้ร้อนเนี่ยความร้อนของ
แสดงว่าร่างกายกูแม่งไม่แข็งแรง
ลาดยางของปูนเนี่ยความร้อนของมันก็มา
ตอนนั้นไม่มีถนนไง พวกนี้มันดูดซับไงพวกถนนดูดซับความร้อนจากแสงอาทิตย์อ่ะ
แล้วก็คลายออก
แล้วก็คายออกตอนคืน